จบเกมซะ โมริเลย โมริเลย อื้อหือเลือดสาด
เจอไม่ไม่เมื่อไหรแล้วหันมา
ไปปิดหลุม รอ ไปปิดหลุมโชว์ด้วย อื้อหือเข้มจริง ๆ พี่คนนี้
กดเมาส์เร็วๆหน่อย
เดี๋ยวเราเปิดไมค์ปิดเลยนะ
ยังยังยังรอให้คะแนนก่อน
อย่างเบอร์อะ
ไม่โฟกัสอะครีมมือครีมสั่นอะเนี่ยครีมต้องกดโฟกัสด้วย
ก็มันไม่
เห็นไหมพี่ให้กดโฟกัสนะ
กดจน มันไม่โฟกัส กดอ่ะ
เห็นไหม
อีกสักพักเดี๋ยวก็ไปได้ไปแล้ว
GG ครับ
easy เย้เก้สมองก็เริ่มจะงง
ชีบอกชีไลมันนี่ชีบอก.